ร้านทางขึ้นไอ้เห็นไหมตลาดบนเนี่ยนะร้านขนมที่เมื่อก่อนเป็นชื่อร้านอะไรชื่อ
ปาริชาติป่ะ
ปริชาติอ่ะ
เดี๋ยวนี้เป็นบ้านขนม
เออเป็นบ้านขนมนั่นแหละนั่นกับพี่ชายเขา
ครับ
แล้วก็เฮีย เฮียนานก็ติดอู่อู่ลุงรัตไอ้ตรงข้างบนนั่นแหละหัวเข่านั่นแหละ
เออ ครับ
เขามีอู่หนึ่งแล้วก็อู่ใหญ่ แล้วด้าก็ไปทำอู่โน่น
อืม สาขาสองประดับยนต์
ใช่
เมื่อก่อนผมก็แนะนำอ่ะอ่าร้านจ่าอ้วนคนร้องเพลงบาร์คาวแล้วนะ
เออ
ให้ไปแต่งรถที่นู่นนะเขาชอบแต่งเครื่องเสียง อ่าติดสติ๊กเกอร์ขัดเงาเซรามิกอะไรนะนะ
เออ
ก็ดีนะครับน้ำยาไม่แพงนะห้าร้อยอ่ะ
เออ
เคลือบเคลือบเป็นแบบดำด้านเป็นดำเงาเลย
มันละมันมันน่า
เขาคิดสูตรเองอะเนาะ
มันละเอียด
ร้านเนี้ย
โอ้โห ทำอะไรตรงนั้นตรงนี้เห็น
เขาก็
ซอกเล็กซอกน้อยอะไรไม่รู้โอ้โหคือละเอียดอ่ะ
เขาคิดเป็นมูลค่าหมดเลยเนาะเหมือนแบบมึงผัวญี่ปุ่นอ่ะ <laughs> ผัวดีอะ ตอนแรกผมชื่อว่าอ่าชื่อด้าต้องขี่มาด้า ใช่ไหมเขาชอบมาด้าป่ะ
เมื่อก่อนคงตอนออกมา ป้าเขาอาจจะมีมาสด้าอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเห็นมีมาด้าเยอะเนาะบีทีเอ็กซ์
เออเขามีอาจจะ
อะไรนะ
เออเขาอาจจะมีมาสด้าเป็นคันแรกของเขาด้วยไงเขาก็เลยชื่อมัดคือมาสด้า
อืม แล้วเขาเขามีลูกอีก พอเสียเนาะน่าจะ
เสียหมดแล้วอามาป้าไปหมดแล้ว
อ่า ครับ
ครับสวัสดีครับใครเนี่ย
อ่าพอ
เออ เรานึกว่าใคร
รถใครหรูจังเนี่ยมาออกกำลังกาย
โน่นคนเขา
อ๋อเหรอครับ
อ๋อแล้วทำไมมาคนเดียวอะ